ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 196 ถ้าหนี้เงินได้แสดงไว้เป็นเงินต่างประเทศ ท่านว่าจะส่งใช้เป็นเงินไทยก็ได้ การเปลี่ยนเงินนี้ให้คิดตามอัตราแลกเปลี่ยนเงิน ณ สถานที่และในเวลาที่ใช้เงิน เงินเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งที่สามารถใช้ชำระหนี้ได้ หากหนี้เงินที่ได้กำหนดไว้เป็นเงินตราต่างประเทศ ลูกหนี้อาจส่งใช้เป็นเงินไทยก็ได้ หากกรณีที่คู่กรณีได้กำหนดกันไว้โดยเฉพาะเจาะจงว่าต้องใช้เป็นเงินตราต่างประเทศเท่านั้น จะใช้กันเป็นเงินไทยไม่ได้ ข้อตกลงดังกล่าวถือเป็นโมฆะ เพราะขัดต่อหลัก เงินตราเป็นสิ่งที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามหากการชำระหนี้ด้วยเงินตราต่างประเทศนั้น เป็นเงินตราในฐานะเป็นสินค้าอย่างหนึ่ง เช่น นาย ก ต้องการนำเงินไทยไปแลกซื้อเป็นเงินสหรัฐอเมริกา จึงไปที่ร้านแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ดังนั้นผู้รับแลกเงินจะนำเงินไทยกลับคืนให้นาย ก ไม่ได้ ต้องให้เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเท่านั้น กรณีตามมาตรา 196 วรรค 2 เป็นเรื่องการคิดอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเป็นเงินไทย ให้คิดตามอัตราแลกเปลี่ยน ณ สถานที่และในเวลาที่ใช้เงินกัน โดยไม่ต้องคำนึงว่าในเวลาที่ก่อหนี้นั้นอัตราแลกเปลี่ยนจะเป็นเท่าใดก็ตาม และอัตราแลกเปลี่ยนดังกล่าวยังหมายถึงอัตราที่แลกเปลี่ยนกันได้โดยเสรี ซึ่งโดยปกติจะคิดตามอัตราแลกเปลี่ยนโดยเฉลี่ยที่ธนาคารพาณิชย์กำหนด มาตรา 197 ถ้าหนี้เงินจะพึงส่งใช้ด้วยเงินตราชนิดหนึ่งชนิดใดโดยเฉพาะ อันเป็นชนิดที่ยกเลิกไม่ใช้กันแล้วในเวลาที่จะต้องส่งเงินใช้หนี้นั้นไซร้ การส่งใช้เงินท่านให้ถือเสมือนหนึ่งว่ามิได้ระบุไว้ให้ใช้เป็นเงินตราชนิดนั้น มาตรานี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาในกรณีที่มีการยกเลิกไม่ใช้เงินตราชนิดหนึ่งชนิดใด ซึ่งก่อนที่จะมีการยกเลิกนั้น เงินตราชนิดนั้นสามารถใช้ได้ ถ้านายหนี้รายใดได้กำหนดเอาไว้ว่าให้ชำระหนี้ด้วยเงินตราชนิดหนึ่งชนิดใดโดยเฉพาะ ซึ่งต่อมาเงินตราชนิดนั้นได้ยกเลิกไปแล้ว ดังนั้นในเวลาที่จะต้องใช้เงิน กฎหมายจึงกำหนดให้ถือเสมือนหนึ่งว่ามิได้มีการระบุให้ใช้เงินตราชนิดนั้น กล่าวคือ ให้ลูกหนี้ชำระเงินด้วยเงินตราชนิดอื่นซึ่งยังคงใช้อยู่ในขณะนั้นได้ มาตรา 198 ถ้าการอันมีกำหนดพึงกระทำเพื่อชำระหนี้นั้นมีหลายอย่าง แต่จะต้องกระทำเพียงการใดการหนึ่งแต่อย่างเดียวไซร้ ท่านว่าสิทธิที่จะเลือกทำการอย่างใดนั้นตกอยู่แก่ฝ่ายลูกหนี้ เว้นแต่จะได้ตกลงกำหนดกันไว้เป็นอย่างอื่น มาตรานี้เป็นเรื่องที่มีการกำหนดการกระทำเพื่อชำระหนี้มีหลายอย่าง แต่จะต้องกระทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว ถ้าเป็นกรณีที่มีหลายอย่างและต้องกระทำทุกอย่างแล้วไม่ใช่หลักในมาตรานี้ นอกจากนี้มาตรา 198 ยังกำหนดไว้ว่ากรณีที่ต้องกระทำการเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวนั้น ให้สิทธิในการเลือกตกอยู่แก่ฝ่ายลูกหนี้ แต่ถ้ามีการตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นก็ให้เป็นไปตามข้อตกลงดังกล่าว ตัวอย่างเช่น ก เป็นลูกหนี้ ข ได้ตกลงกันไว้ว่าในการชำระหนี้ ก จะชำระเป็นเงิน 1,000 บาท หรือส่งมอบจักรยานให้หนึ่งคันก็ได้ ดังนี้ในการชำระหนี้จะต้องกระทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ ชำระเป็นเงิน 1,000 บาท หรือส่งมอบจักรยานให้ ข ซึ่งสิทธิในการเลือกจะชำระหนี้ด้วยอะไรนั้นย่อมตกแก่ฝ่าย ก ผู้เป็นลูกหนี้ ทั้งนี้เพราะสัญญาไม่ได้กำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่น แต่ถ้ามีการตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่น เช่น ในสัญญากำหนดเอาไว้ให้เจ้าหนี้หรือบุคคลภายนอกเป็นผู้มีสิทธิเลือก ก็ต้องเป็นไปตามสัญญานั้น ปัญหาอาจมีต่อไปอีกว่า ในกรณีของสัญญาต่างตอบแทน เช่น สัญญาซื้อขาย คู่กรณีทั้งสองฝ่ายต่างเป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้แก่กัน เมื่อเป็นเช่นนี้ กรณีของมาตรา 198 จะถือว่าใครเป็นลูกหนี้ คำตอบก็คือ เมื่อพิจารณาตามมาตรา 198 แล้วได้ข้อยุติว่าผู้เป็นลูกหนี้ในที่นี้คือผู้ที่ต้องกระทำการอันใดอันหนึ่ง เช่น การส่งมอบทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่ฝ่ายเจ้าหนี้ เช่นตัวอย่างของการซื้อขาย ผู้ขายมีหน้าที่ต้องส่งมอบทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงอยู่ในฐานะเป็นลูกหนี้ เป็นต้น มาตรา 199 การเลือกนั้นท่านให้ทำด้วยแสดงเจตนาแก่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง การชำระหนี้ได้เลือกทำเป็นอย่างใดแล้ว ท่านให้ถือว่าอย่างนั้นอย่างเดียวเป็นการชำระหนี้อันกำหนดให้ทำแต่ต้นมา มาตรานี้กำหนดวิธีการเลือกให้ชำระหนี้ไว้ว่า ให้กระทำโดยการแสดงเจตนาแก่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อทราบว่าตนได้เลือกกำหนดการชำระหนี้เป็นอย่างใดแล้ว ซึ่งถ้าลูกหนี้เป็นผู้มีสิทธิเลือก ก็ต้องแสดงเจตนาต่อเจ้าหนี้ว่าได้เลือกกำหนดไว้แล้ว หรือถ้าเจ้าหนี้เป็นผู้มีสิทธิเลือก ก็ต้องแสดงเจตนาต่อลูกหนี้เช่นกัน ส่วนวิธีการแสดงเจตนาว่าต้องทำอย่างไรนั้น กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ จึงเป็นที่เข้าใจว่าการแสดงเจตนาเลือกอาจทำเป็นลายลักษณ์อักษร หรือกระทำโดยวาจาก็ได้ กรณีตามวรรคสอง การชำระหนี้เมื่อได้เลือกทำเป็นอย่างใดแล้ว ให้ถือว่าอย่างนั้นอย่างเดียวเป็นการที่ต้องชำระหนี้อันกำหนดให้กระทำแต่ต้นมา คือหมายถึงตั้งแต่มีการก่อหนี้ ผลก็คือเมื่อได้เลือกแล้วผู้มีสิทธิในการเลือกจะกลับใจเลือกใหม่ไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ก.ตกลงซื้อข้าวสารหรือน้ำตาลทรายจาก ข. 100 กระสอบ โดยตกลงให้ ข.เป็นผู้เลือก ต่อมา ข.ได้แจ้งให้ ก.ทราบว่าจะส่งน้ำตาลทรายไปให้ ดังนั้นถือว่าน้ำตาลทรายเป็นวัตถุในการชำระหนี้เพียงอย่างเดียวแต่ต้นมา และ ข.จะเปลี่ยนใจเลือกใหม่ในภายหลังก็ไม่ได้